สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูของทอดสุดโปรดหมึกยัดไส้ทอดกระเทียมค่ะ เวลาทานราดซอสพริกลงไปด้วยฟินมาก หมึกที่ยัดไส้จนแน่นเต็มปากเต็มคำ ทำเองจะยัดไส้แค่ไหนก็ได้ปะ เวลาเพื่อนคุณสามีมาบ้านก็จะขอให้เดียนทำเมนูนี้แหละค่ะ เรียกว่าเป็นเมนูโปรดกันเลย เพราะว่ากินเพลินสุดๆ ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกขั้นตอนการหมักไส้ เทหมูสับลงในภาชนะผสม ตามด้วยรากผักชี กระเทียม พริกไทยโขลกซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราเตรียมไปยัดไส้กันได้เลย ขั้นตอนการยัดไส้ เตรียมหมึกกล้วยและไม้จิ้มฟันให้พร้อม จากนั้นตักไส้หมูสับที่ผสมไว้ใส่ลงในตัวหมึกได้เลย ใช้นิ้วค่อยๆกดให้ไส้แน่นเลยนะคะ เมื่อแน่นตามที่ต้องการแล้วใช้ไม้จิ้มฟันกลัดส่วนหัวไว้กับตัวหมึกเลยจ้ะ เวลานำไปทอดจะได้ไม่หลุดออกจากกัน เสร็จแล้วเรานำมาบั้งเป็นช่องเท่าๆกันได้เลยจ้ะ ทำจนครบจากนั้นนำไปนึ่งได้เลย ขั้นตอนการนึ่งนำหมึกที่ยัดไส้เรียบร้อยลงหม้อนึ่งเลยจ้ะ จากนั้นเดียนจะนึ่งไว้ 15-20 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วยกลงได้เลย ขั้นตอนการทอด ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะทุกคน เพื่อให้หมึกสุกอย่างทั่วถึงกันจ้ะ จากนั้นเปิดไฟกลางทอดไปเรื่อยๆจนหมึกสุกได้เลย เมื่อหมึกเริ่มสุกสักหน่อยแล้วเทกระเทียมโขลกลงไป เดี๋ยวจะทอดไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ เพื่อให้หมึกหอมกลิ่นกระเทียมด้วยนั่นเอง ขั้นตอนนี้ทอดไม่ต้องนานค่ะ ให้กระเทียมมีสีเหลืองสวยสักหน่อยก็ใช้ได้แล้ว เรานำขึ้นสะเด็ดน้ำมันรอไว้ได้เลย กลิ่นหอมมากทุกคน สีสันน่าทานสุดๆ เมื่อสะเด็ดน้ำมันได้ที่ไปเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมทานแล้วค่ะเมนูหมึกยัดไส้ทอดกระเทียม หมึกไส้ใหญ่กรุบเนื้อแน่นไส้หล้นเวลากินเคี้ยวเต็มๆคำจิ้มซอสพริกสักหน่อย โอ้โห กินได้ทั้งวันเลยจ้ะ เห็นแบบนี้อย่ามัวแต่น้ำลายสอกดแชร์สูตรเดียนแล้วไปทำตามกันเลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า